Shadowyfancy ครับ บันทึกลึกลับครับผม
ตำนานแมวผี เนโกะมาตะ เนโกะมาตะหรือแมวผี เป็นหนึ่งในโยไคหรือวิญญาณร้ายในตำนานญี่ปุ่น เชื่อกันว่าแมวบางตัวที่อายุยืนยาว จะมีตบะหรือวิญญาณแรงกล้า กลายเป็นแมวผี ที่เรียกกันว่าเนโกะมาตะ ซึ่งมีหลายวิธีที่จะสามารถทำให้การพัฒนาตบะดีขึ้นได้ และเมื่อตบะสูงขึ้น หางมันจะสามารถแยกออกเป็นสองหาง มันจะกลายร่างเป็นแมวผีเนโกะมาตะโดยสมบูรณ์ ลักษณะของเนโกะมาตะมีขนาดใหญ่กว่าแมวทั่วไป มันสามารถขยายตัวได้ถึง1 เมตร มีขนหนาฟู หางแยกออกเป็นสองหาง มักเดินด้วยขาหลังสองขา ดวงตาสีเหลืองอำพันจ้า บางครั้งมีเขี้ยวขาวแหลมคม และเป็นผีที่ไม่ยอมให้ใครมาดูถูก ถ้าใครปฏิบัติกับมันไม่ดี มันจะจดจำอย่างฝังใจ เชื่อกันว่าเนโกะมาตะมีพลังวิเศษมากมาย เช่น เปลี่ยนร่างจากแมวเป็นมนุษย์ เรียกลูกไฟ ควบคุมวิญญาณ หายตัวได้ รู้ภาษาคนและรับรู้ถึงจิตใจคน สามารถสะกดจิตได้ แปลงร่างเป็นสัตว์อื่นๆได้ และเชื่อกันว่าการเต้นรำของเนโกะมาตะสามารถควบคุมให้คนตายได้ ยังเชื่อกันอีกว่า บางครั้งเนโกะมาตะเป็นสาเหตุของเพลิงไหม้ที่ผิดปกติ จึงมีความเชื่อบางอย่างที่จะตัดหางของแมวออกเสีย เพื่อป้องกันไม่ให้มันกลายเป็นเนโกมาตะ เนโกมาตะมีนิสัยหลากหลาย บางตัวเป็นมิตรคอยช่วยเหลือมนุษย์ แต่บางตัวก็ดุร้าย ชอบทำร้ายหรือกินมนุษย์ ตำนานเนโกะมาตะมีนานหลายศตวรรษ มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับที่มา เช่น บ้างก็ว่าเกิดจากแมวที่อายุยืนยาว วิญญาณจะแข็งแกร่งกลายเป็นเนโกะมาตะ บ้างก็ว่าเกิดจากแมวที่ตายอย่างโหดร้าย วิญญาณจะสิงในร่าง กลายเป็นเนโกะมาตะ บ้างก็ว่าเนโกะมาตะเป็นแมวที่ถูกจากการสาปแช่ง เรื่องเล่าของเนโกะมาตะจะแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ บ้างก็เชื่อว่าเนโกะมาตะจะกินแม้กระทั่งเจ้านายของตัวเอง และการที่ทิ้งแมวไว้กับศพเป็นเรื่องที่เสี่ยงมาก เพราะมันอาจจะไปปลุกศพให้คืนชีพ และควบคุมศพได้ แต่ขณะเดียวกันก็มีเรื่องที่เล่าถึงเนโกะมาตะ ซึ่งหลงรักเจ้านายของตนเอง และแปลงร่างเป็นสาวงามเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตด้วย ในอดีต ผู้คนมีความกลัวเนโกะมาตะ เชื่อกันว่า แมวสีดำ แมวแก่ แมวตาเหลือง แมวที่ชอบนั่งบนศพ เป็นแมวที่อาจจะกลายเป็นเนโกะมาตะ แต่ในปัจจุบัน ผู้คนมองเนโกะมาตะในแง่บวกมากขึ้น มักถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของพลัง อำนาจ และความโชคดี ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดฟังด้วยความเพลิดเพลินเท่านั้น เนโกะมาตะเป็นแมวผีที่มีตำนานยาวนาน เต็มไปด้วยความลึกลับ น่าค้นหา สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและจินตนาการของมนุษย์ จะเล่าถึงนิยายเกี่ยวกับเนโกะมาตะในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับฟัง